สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเดี๋ยวเรา ไปดูพลังของ FORD ครับ
เจ็ดแปดสี่ศูนย์นะครับสตาร์ทเทอร์โบถอน
เจ็ด หกหนึ่งศูนย์ครับ แล้วก็คันนี้ก็
ท่อสี่นิ้ว
เจ็ดแปดสี่ศูนย์ครับ โอ้เรามาโชว์ครับ โอ้คันนี้สุดยอดเลยนะ
หกเจ็ดหนึ่งศูนย์เทอร์โบสี่นิ้ว
เขาบอกว่าเทอร์โบสี่นิ้ว เจ็ดหกหนึ่งศูนย์
อย่างอื่นไม่รู้ดูแค่มองเห็น
แต่งสุดจัดครับ
เนาะ อย่าเพิ่งมันไส้นะครับอย่าเพิ่งมันไส้นะฮะ เอ่อ บางเดี๋ยวบางคนบอกไอ้ห่ามึง
อ่ะคู่กับตัวนี้เลยครับ เจ็ด เจ็ดแปดสี่ศูนย์โอ้ย อ่า เอ้ยจะกล้าลงโคลนไหมเนี่ย <laughs> เขาจะเอาไปลงโคลนครับ อ่าแล้วก็เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ เจ็ดแปดสี่ศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์แล้วก็เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ครับ เดี๋ยวเขาจะไปประลองกันละ เราจะวิ่งตามทันหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> แต่อันนี้เก็บไว้ก่อน เอาแต่คันแบบ สุดๆก่อนครับ โอ้ย เราเหมือนอยู่สมรภูมิเอ่อฟอร์ดเลยนะ
อ่า ครับ ไม่ แต่ละคันแต่ละคันเนาะแม้แต่รถแรงๆทั้งนั้นเลยนะครับตอนนี้รถไทยแรงลองเลยนะฮะเดี๋ยวเราไป
รถแรงๆทั้งนั้นเลย ไป เดี๋ยวเราไปเลยครับ
อ่าลองพลังนะครับยูทูบเบอร์นะฮะอ่ากำลังอ่าถ่ายทำอยู่นะครับ แรงก่อนเราแรงทุกคัน นี่นะ
อ่ะตามด้วยเจ็ดแปดสี่ศูนย์ครับ โอ้ยเสียงอ่ะ เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์
มันออกไปแต่ละคันละคันเนี่ย
ไป <laughs>
มันกระตุก
ตามมาด้วยไวหวานครับ <laughs> วันนี้มาโชว์ฟอร์ดโดยเฉพาะเลยครับโอ้ยกล้อ หกแปดหนึ่งศูนย์อือความแรงครับ <laughs> อ้าว
งานนะครับ มหกรรมรถไถฟอร์ดของเรา
ตามไปเลยครับ
ดำเนินงานตรงนี้นะครับกำลังไปลงพื้นที่
ครั้งแรกเอ่อที่เรามาถ่ายทำที่ฟอร์ดเยอะที่สุดแล้วก็โรงงาน ไม่ใช่โรงงานเหรอเอามาโชว์ความแรงครับ ความแรงที่ <laughs> ไม่ต้องพูดถึงนะ ไถทีเดียวสิบกว่าคัน โอ้จะวิ่งตามทันไหมเนี่ย โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะคันนี้ ทำสีมา
โซ่อยู่ไหนสลิงอยู่ไหน
แบบชอบเลยนะ อันนี้ไม่ใช่มหกรรมของเอ่อ อะไรหรอกก็คืองานบุญครับใครสนใจก็ มาร่วมทำบุญกับ ทีมงาน FORD เลยนะ เราไม่ได้โปรโมทอ่า FORD นะ <laughs> แต่ดูเอาความแรงของเขา อือ สุดยอดแล้วยกล้อเลยนี่เหรอพี่ <laughs> ธรรมดาที่ไหน
รถโชว์ นะครับได้
ว้า อันนี้ขนาด ที่เปียกๆนะ ลุยก็ได้ครับ เอา เดี๋ยวมาดูเจ้าสุดจัด <laughs> โอ้ยไหวไหมเนี่ย โอ้ คันนี้ว่าไง เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ครับ ทุกคันเทอร์โบหมด อือสวยที่สุด <laughs> ดูไถครับ อันนี้พันสาม เบิกเบิก เอา มาอีกคันครับ เป๋ครับเป๋พี่น้อง อือดูความแรงครับ ความแรงไม่ต้องพูดถึงครับ เจ็ดแปดสี่ศูนย์ โอ้เสียงหอนครับเสียงหอน โอ้ขนาดดินเปียกๆยังไปได้ครับโอ้ เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ครับ ทุกอย่างแต่งมาเพื่อความแรงครับ เดี๋ยวมาดูเจ้า ไวหวานครับ หกแปดหนึ่งศูนย์ครับ อ่ารถก็ทยอยลงมาแล้วนะ เฮ้ยยกล้อยกล้อ <laughs> ยอด เออ สุดยอดเลยอะ <laughs> ความแรงไม่ต้องพูดถึงนะแต่ยกล้อได้ครับ <laughs> เออ เขาบอกว่าเอามาใช้งานครับไม่ได้เอามาทำเพื่อความสวยงาม ทำมาเพื่อใช้งานครับ นี่คันนี้ สุดจัดในทีมงานครับ ความสวยต้องยกให้เขาเลยครับ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ ยอดเลย <laughs> เอ้ยมีตัวถ่วงด้วย ถือว่าโซนนี้เขาใช้ฟอร์ด เราอยู่โซน นครสวรรค์นะ โอ้ สุดจัดครับ ไถให้ฟรี เพื่องานนี้โดยเฉพาะ <laughs> เนื้อที่ประมาณห้าสิบไร่ แต่ละคันก็โชว์ความแรงครับ มหกรรม ฟอร์ด ที่ หาดูได้ยากครับ หลายๆคันมารวมกันครับเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ครับคันนี้ โอ้ เจ็ดแปดสี่ศูนย์ โอ้ยกล้าเอามาลงใหม่ๆอย่างเงี้ย <laughs> กล้าเอามาลงเลยครับโอ้ หาดูยากครับหาดูที่ไหนไม่ได้แล้วไม่ต้องไปดูที่ไหนดูที่ช่องหกล้อดั้ม Green ครับ สุดจัดประหลัดบอก เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ครับ อุ้ยติดฐานดินค่อนข้างจะเหนียวครับ แต่ก็ไปได้ สบายๆอันนี้ ฐานสี่ โอ้หาดูไม่ได้แล้วนะ แบบนี้ครับ โอ้ แม่เจ้า เฮ้ย อู้ สวย ไปได้ครับไถไปเลยลูกพี่ นี่แหละ ไร่อ้อยหนึ่งฤทัยครับ เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ สำหรับคลิปนี้เราก็ <laughs> ขอจบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยว ติดตามชมคลิปต่อไปครับ มันมากงานนี้ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ